จากร้ายกลายเป็นดี เราเคยได้รับข่าวร้ายหรือว่าพบสิ่งร้ายๆ แต่อยู่ๆกลายเป็นดีไหมคะ พระคัมภีร์วันนี้จะพูดถึงคนสองกลุ่ม ที่มีประสบการณ์ที่เรียกว่าจากร้ายกลายเป็นดี
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ รายการ Living Life ดิฉันธนาภรณ์ ธนโรจน์ประดิษฐ์ วันนี้จะมาแบ่งปันจากพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม
ยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม
ส่วนมารียังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ ขณะที่ร้องไห้อยู่ นางก้มลงมองเข้าไปในอุโมงค์ และเห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ที่ที่เขาวางพระศพพระเยซู องค์หนึ่งอยู่เบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งอยู่เบื้องพระบาท ทูตทั้งสองพูดกับมารีว่า หญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไม นางตอบว่าเพราะเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าไป และข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเอาไปไว้ที่ไหน เมื่อมารีพูดอย่างนั้นแล้วก็หันกลับมาและเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระองค์ พระเยซูตรัสถามว่าหญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไม ตามหาใคร มารีเข้าใจว่าพระองค์เป็นคนทำสวนจึงตอบว่า นายเจ้าข้าถ้าท่านเอาพระองค์ไปขอบอกให้ดิฉันรู้ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหนดิฉันจะได้รับพระองค์ไป พระเยซูตรัสกับนางว่ามารีเอ๋ย มารีจึงหันมาทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่ารับโบนีซึ่งแปลว่าท่านอาจารย์ พระเยซูตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา แต่จงไปหาพวกพี่น้องของเราและบอกเขาว่า เรากำลังจะขึ้นไปหาพระบิดาของเราและพระบิดาของพวกท่านไปหาพระเจ้าของเราและพระเจ้าของพวกท่าน มารีชาวมักดาลาจึงไปบอกพวกสาวกว่า ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และนางก็เล่าให้พวกเขาฟังว่าพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นกับนาง ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่เพราะกลัวพวกยิวพระเยซูก็เสด็จเข้ามาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดี พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขา และตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าพวกท่านจะอภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัย ถ้าท่านไม่อภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะไม่ได้รับการอภัย
วันนี้เราจะพูดถึง คนสองกลุ่มนะคะที่มีประสบการณ์ที่เรียกว่า จากร้ายกลายเป็นดีค่ะ คนแรกคือมารีมัคคดาลาอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบแปด เมื่อวานนี้ที่เราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันเราพบกับมารีแล้วนะคะเราเห็นว่ามารีมีความรักและความภักดีต่อพระเยซูมากทีเดียว เธอไปที่อุโมงค์ฝังพระศพตั้งแต่เช้าวันต้นสัปดาห์คือวันอาทิตย์นะคะไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าใครจะ เปิดอุโมงค์ให้เธอและไปทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากตายแล้วนะคะต้องการไปเพื่อฉลมพระศพของพระเยซู พอมาถึงวันนี้ในข้อ สิบเอ็ด มารียังยืนร้องไห้ค่ะอยู่นอกอุโมงค์นางยังยืนอาลัยอาวรณ์ถึงพระเยซูคริสต์เพราะคิดว่ามีคนขโมยพระศพของพระองค์ไป แล้วนางก็ก้มลงไปที่อุโมงค์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เห็นทูตสวรรค์สององค์นั่งอยู่ที่ที่วางพระศพของพระเยซูความโศกเศร้าเสียใจของมารีนะคะทำให้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คนที่เธอเห็นนั้นเป็นทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ถามเธอว่าร้องไห้ทำไมมารีร้องไห้ทำไม คำตอบของมารีเป็นข่าวร้ายค่ะ เป็นเรื่องเลวร้ายมากสำหรับเธอเธอบอกกับทูตสวรรค์ว่ามีคนเอาพระศพของพระอาจารย์ไปแล้วไม่รู้ว่าเอาไปไหน ฉันตามไปไม่ถูกทำไมทำกับพระอาจารย์ของฉันอย่างนี้นะคะฆ่าพระองค์อย่างโหดเหี้ยมแล้วยังมาขโมยพระศพของพระองค์อีกไม่ให้เกียรติกันเลยนะมารีน่าจะพูดประมาณอะไรอย่างนี้นะคะ ข่าวร้ายน้ำตาและความโศกเศร้าของมารี ทำให้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเยซูทรงประทับยืนอยู่ข้างๆเธอ จริงๆบางทีข่าวร้าย ก็ทำให้เรามองไม่เห็นพระเยซูนะคะ ทั้งๆที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้เรามาก หรือบางทีข่าวร้ายก็อาจจะทำให้เราคิดว่า พระเยซูเป็นคนอื่นแล้วก็จำเสียงของพระเยซูไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะความรักและความภักดีที่มารีมีต่อพระเยซูไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ลดละ เมื่อพระเยซูมายืนอยู่ใกล้ๆเธอแล้วก็ถามเธอว่าถามเหมือนที่ทูตสวรรค์เมื่อกี้ถามเลยค่ะ ร้องไห้ทำไมมาตามหาใครเหรอ มารีตอบค่ะด้วยความภักดี ถ้าท่านเอาพระองค์ไป โปรดบอกฉันเถอะเอาไปไหน ฉันจะไปเอาพระองค์กลับคืนมาเพราะมารีเข้าใจว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆเธอ คืออ่าเหมือนกับสัปเหร่อค่ะนะคะ ในข้อสิบหกข่าวร้ายกลายเป็นดีในทันทีเมื่อพระเยซูเรียกชื่อ ของนางมารี พระเยซูตรัสว่ามารีเอ๋ย นะมารีเอ๋ย นี่เป็นเสียงเรียกที่มารีคุ้นเคยมากมารีเอ๋ย มารีตกใจหันไปดูคนที่ยืนข้างๆเธอตลอดเวลาที่เธอร้องห่มร้องไห้เป็นทุกข์รู้สึกว่ามีแต่ข่าวร้ายในชีวิตเนี่ย บัดนี้กลายเป็นข่าวดี เสียงที่เรียกเธอนั้นเป็นเสียงขององค์พระเยซูคริสต์ ภาพของคนที่เธอเห็นนั้นคือองค์พระเยซูคริสต์เอง เราลองนึกภาพมารีตอนนั้นนะคะถ้าเราเป็นมารีเราจะรู้สึกยังไง โอ้โหตื่นเต้นดีใจน้ำตาแห่งความโศกเศร้ากลายเป็นน้ำตาแห่งความยินดีข่าวร้ายกลายเป็นดีในทันที นะคะแต่ความยินดีของมารีต้องไม่หยุดอยู่แค่ที่ตัวเธอเท่านั้น มารีต้องแบ่งปันความยินดี ความสุขอันนี้ให้กับสาวกคนอื่นๆด้วย พระเยซูจึงบอกมารีว่าอย่าถ่วงพระองค์ไว้เลยนะให้มารีกลับไปบอกข่าวดีนี้ว่าพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากตายแล้วเธอเห็นเป็นพยานได้จริงๆเห็นตัวเป็นๆเลยให้กลับไปบอกสาวกของพระเยซูนะคะมารีจึงวิ่งกลับไปและไปบอกสาวก นี่เรามาถึงคนกลุ่มที่สองค่ะที่วันนี้ข่าวร้ายกลายเป็นดีสำหรับพวกเขาเช่นเดียวกันคือพวกสาวกขององค์พระเยซูคริสต์อยู่ในบทที่ยี่สิบข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสามพระคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งในลูกานะคะบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบเอ็ดในเหตุการณ์เดียวกันบอกกับเราว่าเมื่อมารีนะมัคคดาลามาบอกกับสาวกนะมาเคาะประตูก๊อกๆนะที่ห้องชั้นบนแล้วบอกสาวกว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากตายแล้วในนั้นบันทึกไว้ว่าพวกสาวกไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อเพราะอะไรคะเพราะสมัยนั้นคำพยานของผู้หญิงถือว่าเชื่อถือไม่ได้นะคะ และพวกสาวกเองก็คงมองว่าผู้หญิงพวกนี้ เหลวไหลเพ้อเจ้อนะเพราะอะไรคะความเชื่อของคนยิวในยุคนั้นเขาเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากตายค่ะเขาเชื่อว่าคนเราจะเป็นขึ้นจากตายจริงๆและถูกพิพากษา ในวันนั้นนะคะแต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ใช่ตอนนั้นนะแต่เกิดขึ้นในวันที่คนยิวเรียกว่าวันสิ้นยุควันที่โลกนี้จบลงแล้วและก็กลายเป็นโลกใหม่ที่พระเจ้าจะสร้างขึ้น เพราะนั้นเมื่อได้ยินผู้หญิงบอกว่าพระเยซูเป็นขึ้นแล้วพวกสาวกไม่เชื่อค่ะว่ามันไม่มีทางจะเกิดขึ้นตอนนี้นะคะมันฟังเหมือนข่าวดีอะแต่เป็นข่าวดีที่เป็นไปไม่ได้ทุกอย่างสำหรับสาวกก็ยังรู้สึกเลวร้ายนะยังเลวร้ายเหมือนเดิมเลยเพราะพวกฟาริสีนะอาจจะมาตามเล่นงานพวกเขาพวกเขาจึงต้องไปรวมตัวกันอยู่ที่ห้องชั้นบนนะคะเพราะกลัวพวกฟาริสียังไม่เห็นมีอะไรที่เป็นข่าวดีเลยนะแต่ในค่ำวันนั้นเองวันอาทิตย์นั้นเองที่พระเยซูเป็นขึ้นจากตาย สิ่งร้ายหรือข่าวร้ายกลายเป็นดีสำหรับพวกสาวกค่ะ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงมาปรากฏกับพวกเขาที่ห้องชั้นบน พวกเขาไม่เชื่อคำพยานของพวกผู้หญิง พระเยซูคริสต์มาปรากฏด้วยพระองค์เอง นำข่าวดีมาทดแทนข่าวร้ายนั้น อย่างน้อยสามประการที่เป็นข่าวดีสำหรับสาวก ข่าวดีประการแรกที่พระองค์นำมาให้กับสาวก ทดแทนข่าวร้ายของพวกเขานะคะ พระองค์เสด็จมาหาพวกเขาที่ห้องชั้นบนและตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เป็นข่าวดีไหมคะ เราอยากได้ไหมคะสันติสุข พระองค์ไม่ได้มาต่อว่าว่าพวกเขาขี้ขลาดนะมันหลบซ่อนกันอยู่ที่ห้องชั้นบน แต่พระองค์ยังให้ข่าวดีกับเขาประการที่สองค่ะ ข่าวดีประการที่สองพระองค์ตรัสว่าพระบิดาทรงใช้เรามาฉันใด เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น พระองค์ให้พวกเขารับใช้พระองค์ต่อไปค่ะ ประทานความมั่นใจว่าพระองค์อภัย ให้กับความเชื่อน้อยนิดของพวกเขา และอยากให้พวกเขาร่วมรับใช้กับพระองค์ ข่าวดีประการที่สามค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขาค่ะ เพื่อให้พวกเขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่จะช่วยพวกเขารับใช้พระองค์ได้อย่างกล้าหาญ และยังประทานสิทธิอำนาจให้กับสาวกนะคะ ที่จะนำการอภัยบาปของพระเยซูคริสต์ไปให้กับทุกคนที่เขาเป็นพยาน และทุกคนที่ได้รับคำพยานนั้นแล้วเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ เราได้รับข่าวดีทั้งสามประการนี้จากพระเยซูเช่นกันค่ะ เราได้รับสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกนี้ให้ตามที่พระเยซูสัญญา พระเยซูให้เราได้ร่วมรับใช้กับพระองค์ และพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ที่จะให้เรามั่นใจว่าพระองค์จะนำพาชีวิตของเรา และให้เรารับใช้พระองค์ได้ อย่างเกิดผล ที่เป็นข่าวดีมากๆใช่ไหมคะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมคะ ที่พระองค์เปลี่ยนข่าวร้ายในชีวิตของเราให้กลายเป็นข่าวดีได้เสมอ ให้เราร่วมใจอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เปลี่ยนชีวิตของเรา เปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตของเราให้เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เกิดผล เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติกับพระองค์ เป็นสิ่งที่งดงาม ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าที่แม้แต่อุปสรรคปัญหาและความทุกข์ในชีวิต พระองค์ก็ยังทรงใช้ได้ที่จะเปลี่ยนอุปสรรคเหล่านั้นให้กลายเป็นอุปกรณ์ที่สร้างชีวิตของเรา ให้เราเป็นคนที่มีอุปนิสัยใหม่ เป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนที่รู้จักอภัย เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่งดงามเหมือนพระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าขอให้เราไม่กลัวเรื่องร้ายที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ให้เราวางใจในฤทธิเดชแห่งชัยชนะเหนือความตายของพระองค์ ขอพระองค์ให้เรากล้าที่จะประกาศกับใครๆว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากตายแล้ว และพระองค์มาเพื่อประทานสันติสุขและความหวังใหม่ให้กับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ เรากราบทูลเช่นนี้ในพระนามอันทรงฤทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์อาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะให้กดไลค์กดแชร์ CGN Thai ในช่องทาง YouTube Facebook ค่ะ และถ้าได้รับพระพรหรืออยากจะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับหรือมีคอมเมนต์อะไรก็ใส่ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสิ่งที่เราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันตรงนี้เป็นพระพรกับพี่น้องก็อยากจะให้ร่วมกันถวายทรัพย์นะคะ เพราะว่าทุกตอนที่เราทำคลิปเนี่ยมาจากการถวายทรัพย์ทั้งสิ้น เพื่อจะเป็นพระพรให้กับคนอีกมากมาย ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรกับพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ